สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาเซบาเต้
จอดยางรถ
มาจะจอดยางรถเด้อพี่น้องเด้อ
ติดรถหัวพี่น้องเลย
ตีนรถหัวเนาะนี่ก็มาทำธุระพี่น้องเอ้ยก็เลยอันมาแวะลิ้นอยู่เฮือนย่านี่แหละพี่น้องแล้วก็สิไปอันเยี่ยมยามอันสองผัวเมียแม่อันพ่อลูกอ่อนเนาะพี่น้องเนาะแม่ลูกอ่อนอันที่อยู่ในกะลารถล่างเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นได้เมื่อกี้นี่
เห็นบ่
เออตอนไปอันจอดยาง เห็นเขา
ไปซื้อข้าวบ่
บ่เห็นเขาน้อยนึงแล้วก็มีหยังอืมโยมสี่หาอันน่ะใส่เออแล้วก็สิ้นตอนหนึงตอนหนึงยันเมื่อให้เมีย
บ่ เออ
ยันบ่มีแนวกินเพิ่น
อ้นน่ะซื้อสิ้นแห้งซื้อสิ้นแห้งหกมัดพี่น้องสิเอาไปให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
เขาแล้วสื่อเพิ่นบ่เห็นเขาน้อยเดียวหนึ่งเขากะ
เบิ่ง ข้าวบ่ซื้อข้าวเหนียวบ่ซื้อข้าวสุกไปซื้อข้าวสุกเด้อ
น้อยเดียวเลย ยันเอาไป
ซื้อข้าวสุกไปให้เห็นข้าวน้อยเดียวบ่
เออเขาน้อยเดียวแล้วก็นะอีก
ซื้อข้าวสุกไปให้จักสิบพันล่ะบ่เตหรือว่าซื้อห้าพันบ่ซื้อจักห้าพันเนาะไปให้พี่น้องเอ้ยก็อีต้นเพิ่นนั่นแหละกับอ้นสิไปสอบถามเพิ่นว่าถ้าว่าสมมุติถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากเอาไปเลี้ยงนั่นพี่น้องเลี้ยงเด็กน้อยนั่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิให้บ่พี่น้องถ้าเพิ่นให้เฮาก็สิไปบอกคนรวยคนที่มีเงินมีคำผู้เขาอยากได้เด็กน้อยไปเลี้ยงนะพี่น้องเอาไปเลี้ยงเพราะว่าลูกเพิ่นก็เป็นตาหักตาแพงเนาะบ่เต้เนาะ
เออ สอง หัวแล้ว เคย เคยนี่เขาบอกเคยว่ามีลูกสามเถื่อนะ
มีลูกสามเทื่อก็เขาเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
ไข่มันนี่ <laughs> ว่า
<laughs>
ก็บอกกันเนาะแบบว่านะ
แล้วก็กับอันนา
ต้น
อีต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวเองก็บ่มีเป็นแบบนี้แล้วยังมารับภาระอีกหั้นนะ
ต้นเล็กนอก
ลูกสามคนก็มีแต่คนอื่นเอาไปเลี้ยงแล้วผู้นี้ย้านว่าเพิ่นสิเลี้ยงเองบ่หรือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสิเอาไปเลี้ยงเพิ่นสิเลี้ยงบ่แบบนี้แหละพี่น้องสิไปสอบถามเบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ้นก็มี เอฟ ซี เพิ่นเม้นมาหาว่าอันติดต่อหาบ่เตียงแน่อ้นน่ะได้ติดต่อหาเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อติดต่อหาบ่เตียงแล้วได้อันโทรหาทวิตเพิ่นก็บ่รับเนาะเพิ่นบ่รับสายบัดนี้โทรหาอ้นอ้นก็จากโทรศัพท์ไว้อยู่ห้องก็ออกไปข้างนอกพี่น้องกลับมาก็โทรกลับโทรกลับเพิ่นก็บ่รับอีกบัดนี้ก็โทรอีกตื่นมามื้อใหม่โทรเพิ่นก็รับแต่ว่าเพิ่นว่าตอนนี้ข้อยยังคาถ่ายคลิปเด้อเพิ่นว่าข้อยคาเวียกอยู่แล้วอ้ายสิโทรกลับเพิ่นว่าก็บ่เห็นโทรกลับมาเลยเนาะอ้ายเต้เนาะก็เลย
ต่อทีว่า
อ่าสงสัยเพิ่นเวียกเพิ่นก็หลายเนาะบ่เตียงพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ช่องใหญ่ก็ซอยคนทุกข์คนยากหลายนะพี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นยุ่งเพิ่นยากเพิ่นคาก็มีแต่บัดนี้แหละเฮาเฮาคันเฮาได้มาแบบนี้เฮาก็ไปเบิ่งไปจอบไปเบิ่งนั่นแหละพี่น้องแล้วก็สิไปถามเบิ่งแน่เนาะบ่เต้เนาะว่าเพิ่นสิให้บ่ถ้าว่ามีผู้ใหญ่อยากได้ไปเลี้ยงหั้นนะผู้แบบว่าผู้เพิ่นรวยผู้เพิ่นมีเงินมีคำแบบนี้นะพี่น้องเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิไปถามเรื่องการอยู่การกินกินแนวใดอยู่แนวใดมีหม้อนึ่งหม้อแกงหม้อข้าวหม้อน้ำบ่หั้นนะพี่น้องสิไปถามเบิ่ง แบบนั้นคือเฮาอยากซื้อเป็นประเภทมีประเภทไข่ประเภทอ่าอันนี้ไปให้นะพี่น้องย่านว่าเพิ่นบ่มีฟืนมีไฟมีเตาไฟสิทอดไข่ทอดหยังหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเห็นว่าโอ๊ตก็เลยซื้ออะนะชิ้นแห้งพี่น้องเลยไปให้เพิ่น
กับอัว อัวเนาะ
อ่ากับเอาเอามาเบิ่งดูเฮ้ยเอามาให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นก็
ต้น
ให้ซื้อแนวอยู่แนวกินไปให้เนี่ยเป็นชิ้นหอกชิ้นแห้งให้เมียแหละพี่น้องจะกินหยังชิ้นแห้งนี่หกมัดเด้อพี่น้องเด้อหกมัดนี่ตัวดิบนี่อะตัวสุก
พี่น้อง
อันนี้เป็นชิ้นแห้งสุกกับอั่ว
กับอัว
นี่พี่น้องอันนี้สุกเด้อเด้อพี่น้องเด้อชิ้นแห้งกับอั่วคนซื้อนี่ยี่สิบห้าพันพี่น้องอันเนี้ยอันอั่วสิบพันชิ้นแห้งสิบห้าก็สิไปซื้อข้าวจากสิบพันไปให้เพิ่นแล้วก็กับชิ้นแห้งตัวนี้พี่น้องหกมัดตัวดิบนี่พี่น้องสิไปให้เพิ่นสิต้นเมียอะไรพี่น้องจะกินหยังอยู่หยังมีน้ำนมให้ลูก
กับลูกลูกอะไรเนี่ย
อันกับลูกน้อยแน่หานะพี่น้องอีต้น
ไปสิกินหยังเด็กน้อยกันเนาะ
แม่นไปพี่น้องไปติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปเฮาก็มาฮอดแล้วพี่น้องก็บอกเต้มีอันสิ้นแห้งสุกกับสิ้นแห้งสิ้นแห้งดิบมีอั่วมาให้
แต่ว่า สิมีแนวปิ้งอีกบ่เขาซื้อกันเนาะ
ในบ่อนอยู่เพิ่นพี่น้อง
ถามเพิ่นก่อน คือเก่าคือเก่า
มันอยู่บ่อนเซาเฮ้ยคือว่าสะอาดได้ได้มามื้อนี้แนมเข้าไปคือว่าเป็นเป็นแป้นสงสัยอนามัยบ่จักนี่ฮะเขาให้อนามัยบ่จักมาอยู่ถามเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิเลี้ยงเองบ่สมมุติว่านะถามเบิ่งซื่อๆดอกแต่ว่าเฮาก็คันเฮาเที่ยวมาดูเฮาก็มาส่องเบิ่งเยี่ยมเบิ่งมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อยู่
อัดตู้ไว้อีกอัดตู้ไว้อีก
สิได้กินไปแต่บอกไปได้บอก
ไป
ไปได้บอกไปได้ไปนะสูง
เออนี่เด้ครัวเพิ่นก็
เมื่อกี้ไปใช้เมื่อกี้นี่
ครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม เด้บอลโคนตัว
ไม่ใช่หม้อแห้งแต่กระโปะบ่ได้มี
อยู่ได้อยู่ได้ของมาใส่โคน
โอ้ยเนี่ยอุ้มเลยเด็กน้อยเออมีอยู่เนาะหม้อเนาะเออมีอยู่
นี่ที่แทงนี่ปิ้งนี่บนปิ้งบอก
สิมันดิบเด้อเนี่ยตัวนั้นมันสุกตัวน่ะ
อาเสตากกันเด้อ เออตากตากเมียนตากเมียนเด้อผู้ใหญ่เป็นผากให้
อืม อืม
เป็นต้น
ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้เพิ่นอีต้นเพิ่นว่า
จะเด้อเชิญประมาณเด้อ
อืม อืมโชคให้มานเด้อเพิ่นว่าอ่า
บ่นอนมา
ไปสักอยู่ไสนะฮะ
ไม่ได้สักจังหรอก
เจ้าก็ให้นอนทางนั้นก็มาก็ได้เจ้าก็สิมานอนนำเจ้านี่
เออ อือ
มันมันบ่นอน
จะ
ฮะ
มันบ่นอนอาบน้ำมันเลยเลย หมอฝรั่งอะไร
ย่านมันอันนั้นลูกเอ้ย
ถ้ามันถึงเด็กเด็กเด็ก
ย่านเฮ็ดแล้วมันสิไต่ใส่ลูก
เลย
เออต้มยังนี่เพิ่น
น้ำน้ำมันยังก็
ฮะ
ใบไผ่ยังเขาเอิ้น
ใบไผ่ไผ่
เออให้แม่
รีแพ บ่
แม่อยู่กำอยู่
แม่อยู่กำ
เออ
กินเฮ็
โอ้
แล้วก็ฮู้ว่าต้มให้เมียเรากินอยู่
ดบ่
ไป
ซะเนาะ
ไปบอกเจ้าอันนี้ครับ
เอื้อยเราเอาให้มื้อเช้านี่
อืมคุณว่าอีต้น
ซื้อข้าวมื้อเช้านี่หั่นนะ
อืม
อื
เขาจะเอาให้
แต่กวบเด็กมีบ่กวบเด็กมีแล้ว
ม
เด้
เออใครได้ได้กวบเด็กดี
เออได้แหละเออดีแล้วขวบ
เขาเจ้า
ดีดี
เด้อ
เอาให้เขาเจ้าเอาให้นำมัน
เอออันกวบโอ้เขาเอาให้
เออขอเบิ่งเด้อขอเบิ่งเด้อมีหยังเด้อ
เลย
เออมีเข่าอยู่
เอ อ
ข้าวเจ้า
อืมเขาเจ้า
พระเจ้า
กินกินกับซีอิ๊วนั่นแหละ
อืม
อืมอืม
เออกินกับซีอิ๊ว
อืม
ลูกอะยังไงเนาะยังแบบ
อันนี้
เอาไปสูดอากาศเด้อ
อืม
เออเขาจะผูกแขนให้อยู่
เออเออเขาผูกแขนให้อยู่เนาะ
อืม
ปลูกเอง
เออเนาะโอ้สาเราก็ฮู้จักอยู่
อืม เดี๋ยวเราจะอัน อืม
ผูกแขนเอาลูกเอาเต้าเรา
อืม
อืม
ปัดดูดูเด้อนี่ลูกเอ้ย
เออมามื้อนี้หาแปลน
เช็ดเช็ดเช็ดดูดู ห้องนอนน่ะ
เออ
มันก็เริ่มแดดแน่มันก็เออซักเครื่องตากเครื่องให้ลูกพุ่นน่ะ
อืม อืม
เขาได้เฮ็ดเอง
อืม
เออ
อืม
มันหกเลยก็เอา
เออ
อันแตะไข่เก่า
ไม้เบิด
เออเห็นมันหกแล้วก็เมียนเออ
นี่เพิ่นเอาเมียนหัว ทิ่มแตะไข่เก่าอย่างมัน
ตะกี้ตะกี้ตอนบ่ได้ลูกบ่ได้ลูกนะเอามาอุดยุง
อื
อืม
ม
มันมียาอุดยุง
อืม
เออเดี๋ยววันนั้นซื้อซื้อยาอุดยุงมาให้
ถ้ามันบ่อยาก
บ่บ่ใต้ได้เด็กน้อยนะ
บ่ทันอยาก
เออเด็กน้อยบ่
เออบ่ใต้บ่ใต้เด็ด
บ่ให้ใต้ซ้ำ
อือ
ขาดเด็กน้อยเพิ่นยาสูบไว้
เออบ่ได้ปลุกนมให้ลูกกิน
โอ้ มีอยู่พี่น้องอันนี้มีคนซื้อมาให้แล้วแต่ว่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้ใต้
บ่ใต้แม่นแล้ว
อืม
บัดน้ำร้อนน้ำหยังเนี่ยสะส่งข้าวส่งหยังให้ลูกกิน
บ่ส่งบ่ส่งกิน
บ่ส่งยังกิน
เออให้กินนมน้ำนมมาแล้วโอ้
อืม
แต่นมแม่
เออ
อืมเป็นหยังล่ะขี้ไห้บ่เฮ้ยอยากกินนม
แอวเบิดมื้อ
อืม แอวมันมื้อบ่
นมแม่บ่มาแฮงบ่จัก
เออ
เลย
แพงบ่ลูกนะ เออแพงในเราก็ได้ <laughs> เออ
อืม
ให้กินน้ำร้อนดูอยู่
เออถ้ากินน้ำร้อนแล้วน้ำนมก็สิมาหลายเด้
อืม
ยังสิเอาอีกบ่ลูกนะ ฮะพอแล้วบ่
แกงหัวพี่น้องบ่บ่เอาว่าซั่น
เออ
<laughs> เอาผู้เดียวมันหลอกกันเนาะอ้ายเนาะ
อ่า
เอาผู้เดียวมันหล่อซะก่อน
ไปได้เรียกคุณไง
อืมเนาะ
ให้มันใหญ่ซะก่อน
อืม
แต่นั้นก็จะสิมีสำโนตัวเลขหรือบ่ลูกเอ้ย สิบ่เป็นคนเร่ร่อนบ่ลูกเอ้ย สิบ่มีอนาคตแหละ
จักยังบ่ฮู้ฮะ
ยังบ่ฮู้
จักแลคันว่าเว้าเนาะคันว่ามีอัน
อืม
ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเพิ่นช่วยเหลือนะแล่นสำมะโนครัวตัวเลขให้แม่ เออแล่นสำมะโนครัวตัวเลขให้แล้วก็มีตัวเลขลูกเต้าก็สิได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนใหญ่มาบ่แม่นหยังดอก
อืม อืม
ชิ้นแห้งนี่ก็เด้อสะอันตากเมียนเด้อย่านมันอันมันอับเออมันต้อง
อย่ามันตกเนาหั้นนะมันแดดออกใส่แดด
กินบ่ทันนะอย่ากินบ่ทันนะอันนี้ ปิ้งเมียนนำก็ได้อันหนึง
อืม
บ่ผิดบ่ผิดเนาะผิดสิ่งแหงเนาะ
กิน
เจ้ามันบ่ผิดดอกหมู
หมูเป็นหยัง
บ่ผิดชิ้นหมู
มีแต่ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ปลากระป๋องหั่นเจ้าหากินได้แต่เมียเจ้าหากินบ่ได้
เออ มันนังเข้มเลยจ้ะ
บางเค็มบ่ได้เด้อ
นางเค็ม
ผิดเนาะ
นางเค็มมันเป็นงัวเป็นงัวควายเลย
พังอันพังแม่สิถาม
มื้อน่ะเห็นหมอน่ะมาจี้มื้อน่ะฮะ หมอชอบจี้แม่บ่ หมอก็จับนางเข้มปุ้ยไปพุ่นละ
พังแม่สิถาม
เออ
อันอย่าหายไปเด้อ อันคันมีคนเพิ่น
ผู้ใหญ่
ใจบุญเพิ่นขอก็สิให้อยู่บ่ลูกค่ะ ฮะ หรือว่าแนวใด
บ่ให้บ่
เพิ่นถามมา
เพิ่นถามได้ยินบ่
หรือว่าสิเลี้ยงเอง
เฮ้ย
ถ้าผู้เป็นพ่อก็ได้
อืมเจ้าได้ซะ ให้
ให้เออ
โอ้ย
ให้เพิ่นมามัดขอกมัดแขนเอาหั้นนะ
คันบ่ให้ก็บ่ว่าแม่ก็
เออบ่ให้ก็บ่ได้ว่าแนวใดดอกถามเบิ่งหั้นนะจ้ะ
คันมัน คันมันบ่คามันบ่อันนี้ข้อยก็
หึ
บ่ให้คันอันนี้นี่ข้อยก็ยื่น
หึ ตอนใดก็ลูก มันเว้าแนวใดเว้าดูข้อยฟังบ่เข้าใจ
อิหยังก็ว่าอิหยังก็
หึ
เราฟังบ่เข้าใจอิหยังก็ว่าเว้าใหม่เลย
อยากว่าอยากให้ลูกอันไปอยู่บ่อนดีมีอนาคตลูกเอ้ย
อืมมีอนาคต
เจ้าสิเลี้ยงเจ้าก็จักสิกุ้มฮอดไส
เลี้ยงแก่
ย่างไปย่างมาพอได้แต่อันนี้เวียกเฮ็ดงานก็บ่มี
เออคันมีแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นใจบุญเพิ่นคนรวยคนมีเงินมีคำอยากเอาไปเลี้ยงไปเบิ่งหั้นนะ
อืม
อืม
ให้อยู่นั่นน่ะ
เออไปอยู่ก็อยู่นำคนรวยก็สิดีกว่ายันหั้นนะสิดีกว่าอยู่นี่หั้นนะ
อืม
แม่นๆ
อืมอืมอืม
อุปถัมภ์แบบเรื่อง
เออมีผู้อุปถัมภ์ลูกเฮาก็อืม
แม่น
ก็สิบอกเพิ่
ดี
อืม
น
ลูกเต้า
อีต้นแล้วแบบซุมเจ้าก็ยังอันนั้นขอขอโทษเนาะแบบ
ใหญ่มามันก็บ่พาวดอกเนาะพ่อแม่ลูกเต้าเขามันได้
อืม
อืม
ดีหั้นนะมื้อหน้ามื้อใน
เจ้าก็ยังบ่มีจุดไปเฮือนนะเป็นซานหยังอะนะขอขอโทษนะ
อืม
ทุกว่านะ
อีต้นกันแบบนี้แหล้วเป็นแนวนี้แหละ
อืมอีต้นได้ข่อยก็อีต้นเห็นบ่เห็นซุเจ้าได้ลูกมื้อทำอิฐก็มายิ้มเลี้ยว
ข้อยก็อีต้นแบบ
ตะกี้ข้อยอยู่ตลาดเห็นแล้วก็
เออเห็นเห็นเจ้าอยู่นั่นแหละ
อืม
เห็นนั่นแหล้วข่อยก็ไปค้าตลาดเนาะ
ไปอยู่ตลาดตะน้อยเท่าใหญ่
อืม
มาตะตะท่าประชุมตะน้อยพู้
อืม
พ่อแม่ตายปลาตะน้อยแล้วก็มาอยู่สวรรค์ตะน้อย
อืม
เขาเจ้า
นั่นแหละยังว่าลูกหั่นคิดเด้อปรึกษากันเด้อคันซั่นแม่จั่งสิมาเว้าใหม่เด้อ
คิดกันก่อนลมกันก่อนสองผัวเมียสิเจ้าน่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าย่าและเฮาสิเลี้ยงเองจังได๋ก็ลูกเฮาสิเลี้ยงก็พากันเลี้ยงเอาเนาะ
อืม
แบบนี้แหละมันน่ะ
อืม
นี่แต่ว่าเออเฮาย้านเฮาเลี้ยงบ่กุ้มจอดบ่หุ้มก็คันว่ามีผู้อยากได้หั้นนะ
อืมผู้เขาบ่มีลูก
เขาก็มาผูกแขนต่อแขนต่อแขนเอาผูกแขนเอา
ผู้เพิ่นบ่มีลูกเพิ่นก็เอาแหละผู้เพิ่นบ่มีลูก
อืม ผู้เพิ่นรวยผู้เพิ่นบ่มีลูกมีเต้าหั้นนะ
อืม
คันว่า ส่ำเครื่องๆกลางๆเฮาก็บ่อยากปานใดเนาะจักอัน
อืม
อืม
เอาลูกให้หมู่หมู่ก็จักสิเลี้ยงได้ดีส่ำใดหั้นนะคันว่าอยากให้ก็ให้ผู้มีเงินมีคำพู้นแหละไปอัน
อืม
อันอิหยังไปเลี้ยงไปอันเบิ่งไปแยงกะ
อืม เฮาลูกเฮาก็มีอนาคตแล้วลูกเอ้ย
อืม ฮ้อนเออเราฮ้อนผัวกะวีให้
ปรึก ปรึกษากันเด้ออันอีนางยินบ่แม่ป้าเว้านี่
เฮ้ย ปลาละว่านะเฮ้ย
ยินอยู่บ่
ปลาละว่า
เรายินอยู่เรายินอยู่เออเรายินอยู่แล้วก็อยู่ใน
ได้ยินอยู่ดอก
ปรึกษากัน
ใจแล้วก็เออ
ปรึกษากันลมกันก่อนเออ
ปกติแล้วแหละเนาะลูกก็คือฮอดนั่นแหละเนาะ
อืมดูทุกคน
อืม
อยู่ในใจ
เลี้ยงอืม เพื่อสิออกเก้าเดือนพู้น คือฮอดนั่นแหละลูกหาไผสิบ่คือฮอด อันใดมันจำเป็นกะ อันผู้ใดอันผู้เพิ่นใจดีมี
ลมกันก่อนที่เจ้าผัวเมียเว้าให้ถือกัน
ฐานะ อืม
ผัวเมียเว้าถือกันแล้วบ่ผิดกัน
อืม
ถ้าว่าผัวไปทางหนึ่งเมียทางหนึ่งมันก็ผิดกันแหล้วเนาะ
ลมกันเด้อแล้วแม่จะสิมาถามใหม่
ลมกันเบิ่ง
อืมแล้วก็แล้วก็มาบอกแม่เฮือนใกล้ๆนี่แหละนี่แม่อยู่เฮือนใกล้ๆนี่ก็ไปบอกแม่เอ้ยเห็นลูกตกลงกะอุ้ยหักกะ สิเฮิงเติบอยู่ดอกเพื่อสิพ่อผู้มาเอาลูกก็ดี
อืม ว่าบ่ได้ใหญ่มาแล้วทวงเท้าซุมื้อนี่ลูกเต้าทวงเท้าหาพ่อหาแม่หลายแล้วมัน อันนั้นอะไร ตามหาพ่อหาแม่หลายได้ บางคนก็
อืม นั่นแหละ
อ่ะ
ผมได้มาตกลงเลย
ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
อืม
เฮ้ยเออ
ไปซื้อ
ผมได้มาตกลง
อืม
เออเออลมกันผัวเมียเว้าถือกันน่ะนะย่านว่ามีเพิ่นมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง
ที่บอก เฮ้ย
เมื่อบัดนี้
คือฮอดนั่นแหละลูกเต้าเนาะ
เออคิดฮอดแล้วเนาะ พากันมาเลยพี่น้อง <laughs> เนาะ อีต้นเห็นแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ยผู้เป็นผัวน่ะให้นะแม่เนาะให้ให้ว่าซั่นเด้ผู้เป็นเมียยังบ่ให้คำตอบพี่น้องเอ้ยหากให้เพิ่นซุเพิ่นร่มกันก่อนพี่น้องเอ้ยจึง
ว่าแล้วผู้หญิงเนาะ
แม่นแหละผู้หญิงมัน
เบ่งลูกมันก็
ผู้เบ่งลูกเบ่งเต้าสิมีความเจ็บปวดนะมันก็บ่อยากนะปานใดพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องคลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับเบาเต้กับแม่ย่าพี่น้องลาไปก่อนเฮาไปสอบถามนะเพิ่นยังบ่ บ่ให้คำตอบเนาะมีแต่มีมีแต่ผัวพี่น้องเมียยังบ่ให้เอาลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้สบายดีพี่น้อง